ทูถามแยกเฉพาะที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเรื่องการสร้างฝายชะลอน้ำ ลำห้วยวังหินตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร ของท่านอนุรักษ์บุญสนถามท่านรัฐมนตรีนะครับ ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งท่านได้มอบหมายให้ท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านประภัสร์โพธสุธน มาเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนนะครับเชิญท่านอนุรักษ์ถามได้เลยครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์บุญสนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสี่พรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพคะกระทู้ถามแยกเฉพาะเรื่องการสร้างฝายชะลอน้ำลำห้วยวังหินตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนั้นนะคะที่ต้องเข้ามาสู่สภาผู้แทนราษฎรเพราะว่าพี่น้องประชาชนต้องการเป็นอย่างมากเลยทีเดียวรอคอยเธอมาแสนนานเลยทีเดียวค่ะในเรื่องของห้วยวังหินฝายชะลอน้ำในขณะนี้นะคะดิฉันไปรับทราบข้อมูลจากพี่น้องประชาชนกลางทุ่งนาเลยค่ะท่านประธานคะก็เอาก้นคุถังเนี่ยเป็นโต๊ะทำงานในกลางทุ่งนาประชาชนนั้นต้องการที่จะได้ฝายชะลอน้ำในบริเวณนี้เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวและฝายชะลอน้ำนี้นั้นนะคะอยู่ใกล้ บ้านอยู่ใกล้หมู่หมู่บ้านของ ตำบลเจริญศิลป์เนี่ยใกล้แค่แปดร้อยกิโลเท่านั้นถ้าทำสวยงามจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้อีก อีกที่หนึ่งเลยทีเดียวบริเวณนี้อยู่ใกล้หมู่บ้านอะไรคะหมู่บ้านกุดนาขาม ซึ่งเป็นศูนย์ศิลปาชีพพิเศษ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์ค่ะ แปดร้อยเมตรห่างจากหมู่บ้านค่ะแล้วถ้าทำเป็นคันคูอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นอกจากนักท่องเที่ยวมาชมศูนย์ศิลปาชีพพิเศษของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์แล้วก็จะเลยมาดูฝายชะลอน้ำแห่งนี้และฝายชะลอน้ำแห่งนี้ค่ะ ลำห้วยวังหินตรงนี้นะคะ ลำน้ำจะมีน้อยมากกว่าจะมีลำน้ำผ่านสักลำน้ำหนึ่งเนี่ยลำบากยากเข็ญเหลือเกินพอมีแล้วก็อยากจะให้น้ำอยู่นานๆแต่พี่น้องประชาชนบริเวณนี้ ปลูกมะเขือเทศนิดเดียวค่ะส่วนมากก็จะปลูกผักค่ะหน้าแล้งปลูกผักปลูกถั่วฝักยาว ปลูกแตงปลูกพืชระยะสั้นปลูกข้าวโพดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะขายเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนสินค้าเป็นเงินมาเพื่อที่จะ ใช้บ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแต่บริเวณนี้นั้นกว่าสี่ร้อยไร่เลยทีเดียวค่ะท่านประธานคะดังนั้นแล้วจึงอยากให้ท่านรัฐมนตรี ประภัสโพธสุทนดูแลพี่น้องประชาชนในใกล้ๆกับศูนย์ศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์ด้วยเพราะว่านี่คือความหวังนี่คือความตั้งใจนี่คือการรอคอยที่ยาวนานคำถามแรกค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีโครงการเพื่อสร้างฝายชะลอน้ำ ตามห้วยหนองคลองบึงโดยเฉพาะ ลำห้วยวังหิน บ้านกุดนาขามตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครหรือไม่อย่างไรขอทราบรายละเอียดค่ะขอบพระคุณค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ท่านสส อนุรักษ์บุญสน ผู้ขยัน และก็เอาใจใส่ความเดือดร้อนอย่างยิ่ง ผมบอกแล้วว่าท่านเป็นคนเก่งและขยันด้วย ลำน้ำวังหินนั้นเป็นลำน้ำเชื่อมโยงกับ กระทู้ที่แล้วคือลำน้ำยาม ลำน้ำห้วยวังหินเนี่ย เหมือนเป็นน้ำสาขาไหลลงบริเวณน้ำยามตรงหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยผมบอกไปแล้วว่า ลำน้ำยามเนี่ยยาวสองร้อยแต่จุดบรรจบของลำน้ำห้วยวังหินเนี่ยอยู่ที่หลักกิโลเมตรหนึ่งร้อยตรงกลางพอดี เดิมเนี่ย ลำห้วยเนี่ยมีความยาวประมาณสิบกิโล นะครับ ประมาณสามสิบกิโลฮะ คราวนี้ ลำน้ำก็ไม่มีฝายชะลอน้ำ เดิมเนี่ยกรมชลประทานไปสำรวจแล้ว ห่างจากปากน้ำยามเนี่ยที่ชมบรรจบกันเนี่ยคือจุดที่สามร้อยเมตร เขาเห็นว่ามันกระชั้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของที่ไม่ยอม เมื่อไม่ยอมก็ขยับกันใหม่นะครับขยับไปห่างจากปากน้ำนี่นะครับปากที่บรรจบกันเนี่ยประมาณหลักกิโลเมตรห่างไปประมาณสามร้อยเอ้ย สามจุดห้ากิโล ฝายฝายที่ห้วยวังหินที่ท่านสสต้องการให้สร้างเนี่ยห่างจากเดิมเนี่ยห่างจากปากน้ำ สามจุดห้า กิโลคราวนี้ถามว่า จะสร้างได้ไหมสร้างได้แล้วเราก็ไปสำรวจแล้วและเก็บน้ำได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คิว โดยประมาณนะฮะแล้วก็สามารถจะหล่อเลี้ยงบริเวณนั้นเนี่ยอย่างที่ท่านบอกสี่ร้อยเกินนะได้ประมาณแปดร้อยไร่นะครับ ในบริเวณนี้และพร้อมที่จะ ดำเนินการใช้งบประมาณประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า ล้าน และพร้อมที่จะบรรจุให้ในปีหกห้าเหมือนกัน ให้สมใจกับท่านสสต้องต้องการและ พี่น้องประชาชนจะได้ไม่เดือดร้อนอีกเจ็ดเดือนอย่างที่บอกไปแล้วแต่ก็ ต้องไปพูดกับชาวบ้านให้เข้าใจว่า ที่ดินท่านต้องยอมนะถ้าเบี้ยวอีกทีตอนนี้ไปยาวเลย คราวที่แล้วที่เราพร้อมแต่ท่านไม่พร้อมแต่คราวนี้ถ้าเราพร้อมอย่างนี้ท่านก็ต้องช่วยติดตามในพื้นที่ต้องยอมให้ทางชลประทานสร้างด้วย และประการสุดท้ายเหมือนกันท่านต้องขยันเหมือนเดิมขยันตามโครงการนี้ เมื่อเราใส่ไปแล้วเนี่ย จะไปถึงขาวคาดแดงหรือไม่ต้องท่านตามอีกเหมือนกันขอขอบพระคุณฮะ
ครับท่านอนุรักษ์คง พอเข้าใจกันแล้วนะครับคงไม่ถามคำถามที่สองครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลา ขอบคุณท่าน รัฐมนตรีประภัตรโพธสุทนนะครับที่ ให้ความสำคัญกับทาง กระทู้แยกเฉพาะของพวกเรา ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่หนึ่ง